คืนนี้ ผมจะพาคุณไปยังหมู่บ้านเล็กๆ ในภาคอีสาน หมู่บ้านที่แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี ก็ยังคงมีตำนานสยองขวัญเล่าขานต่อๆกันมา เรื่องของผีปอบ หมู่บ้านแห่งนี้เล็กแค่ไม่กี่สิบหลังคาเรือน ตั้งอยู่กลางทุ่งนาห่างไกลจากความเจริญ ชาวบ้านใช้ชีวิตเรียบง่าย ช่วยเหลือพึ่งพากัน แต่ในความเงียบสงบกลับซ่อนความลับดำมืดบางอย่าง หญิงสาวคนหนึ่งในหมู่บ้าน นามว่าพิมพา เธอสวย สวยจนเกินกว่าที่ชาวบ้านธรรมดาจะเปรียบได้ ดวงตาคมโต รอยยิ้มหวาน เสียงหัวเราะใสกังวาน หนุ่มๆต่างหมายปอง แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เกินไปนัก เพราะหลังความงามนั้น มีบางสิ่งที่ผิดปกติซ่อนอยู่ อยู่มาวันหนึ่ง พิมพาหายตัวจากหมู่บ้านนานหลายวัน เธอกลับมา แต่ไม่เหมือนเดิม ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีเสียงหัวเราะ สายตาเศร้าหม่น และบางครั้งเหมือนจ้องมองอะไรที่ไม่มีอยู่จริง ไม่นานหลังจากนั้น ชาวบ้านเริ่มพบเรื่องประหลาด กลางคืน ประตูบ้านพิมพายังปิดล็อก แต่มีคนเห็นเธอเดินออกมา บางครั้งเห็นเงาเธอวนเวียนยุ้งข้าว หรือเล็มหญ้าตามทุ่งนา ทุกครั้ง สุนัขในหมู่บ้านจะหอนระงม เหมือนมันเห็นบางสิ่งที่มนุษย์ไม่อาจมองเห็นได้ หลังจากนั้น ชาวบ้านเริ่มล้มป่วยทีละคน บางคนแข็งแรงแต่กลับสู้ผอมในเวลาไม่นาน บางคนตายโดยไม่ทราบสาเหตุ และทุกครั้งที่มีใครป่วย จะมีคนเห็นพิมพาไปนั่งเงียบๆ เธอมองเข้าไปในบ้านนั้นด้วยดวงตาแดงก่ำหน้าขนลุก เสียงซุบซิบกระจายไปทั่ว พิมพาเป็นปอบ เธอกินวิญญาณคนในหมู่บ้าน คืนหนึ่ง เด็กหนุ่มวัย15เดินกลับจากทุ่งนา เขาเลือกทางลัดผ่านกองฟาง และนั่นเอง เขาเห็นภาพที่จะตามหลอกเขาไปตลอดชีวิต พิมพากำลังก้มหน้าขย่ำซากไก่ตายใหม่ เลือดเปรอะเต็มปากและมือ เมื่อเธอเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงฉานเหมือนสัตว์ร้าย เด็กหนุ่มหนีสุดชีวิต และเล่าเรื่องทั้งหมดให้ผู้ใหญ่บ้านฟัง
รุ่งเช้า กลองหมู่บ้านดังสนั่น ผู้ใหญ่บ้านรวมชาวบ้าน จุดคบไฟถือมีดถือไม้ พวกเขาตัดสินใจ ถ้าไม่ทำหมู่บ้านจะไม่เหลือใคร เมื่อถึงบ้านพิมพา เธอนั่งรออยู่กลางบ้าน ยิ้มเย็นๆ ก่อนหัวเราะเบาๆ แล้วพูดว่า พวกเอ็งไล่ข้าไม่พ้นหรอก ข้าจะอยู่ที่นี่ ตลอดไป เสียงโห่ร้องดังขึ้น คบไฟถูกโยนใส่บ้าน เปลวไฟโหมกระหน่ำ เสียงไม้เก่าลั่นเปรี้ยเปรี้ย และท่ามกลางควันไฟ เสียงหัวเราะของพิมพาดังก้อง ชัดเจน ราวกับเธอยังนั่งอยู่ตรงหน้า บ้านพิมพากลายเป็นเถ้าถ่าน ชาวบ้านคิดว่าเรื่องร้ายจบแล้ว แต่แท้จริง มันเพิ่งเริ่มต้น เด็กหนุ่มที่เคยเห็นเหตุการณ์เริ่มป่วย ร่างกายผอมซูบ ดวงตาแดงก่ำ ทุกคืนเขามักหายออกจากบ้าน โดยไม่มีใครรู้ว่าไปไหน ไม่นาน คนเริ่มล้มตายอีกครั้ง และทุกครั้งจะเห็นเด็กหนุ่มปรากฏใกล้ๆบ้านผู้ตาย เหมือนเฝ้ามองด้วยสายตาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป เสียงเล่าลือใหม่ดังขึ้น วิญญาณพิมพาเข้าสู่ร่างเด็กหนุ่มแล้ว หลายปีผ่านไป เด็กหนุ่มเติบโตเป็นชายหนุ่ม เขาเงียบขรึม ไม่สุงสิงกับใคร แต่ชาวบ้านก็เลิกถาม จนกระทั่งคืนหนึ่ง มีคนพบเขานั่งกลางทุ่งกำลังขย้ำซากสัตว์ เหมือนที่พิมพาเคยทำ ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ ตัดสินใจนำหมอผีมาปราบ หมอผีผูกสายสิญจน์ทำพิธีขับไล่วิญญาณ แต่ทันทีที่เริ่มสวด ชายหนุ่มหัวเราะเสียงเดียวกับพิมพา เสียงผู้หญิงก้องออกจากปากของผู้ชายคนนั้น เอ็งคิดว่าเอ็งไล่ข้าได้เหรอ ไฟตะเกียงดับพรึบ และชายหนุ่มหายตัวไปต่อหน้าต่อตา จากนั้นมา คนในหมู่บ้านเริ่มหายตัวทีละคน บางครั้งแค่เดินไปนา แต่ไม่เคยกลับมาอีก ชาวบ้านบางคนบอกว่า เห็นเงาผู้หญิงเดินนำพวกเขาไปในความมืด บางคนบอกว่าได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆลอยมาตามสายลม สุดท้าย หมู่บ้านนั้นร้าง ไม่มีใครกล้าอยู่ต่อ เพราะไม่รู้ว่า ใครคือคน ใครคือปอบ ปัจจุบัน ทุ่งนาที่เคยมีหมู่บ้านพิมพา เต็มไปด้วยหญ้าขึ้นรก และเศษไม้ไหม้ดำจากอดีต แต่คนที่เดินผ่าน มักได้ยินเสียงหัวเราะผู้หญิงเบาๆดังแว่วมาตามสายลม บางคนสาบานว่า เคยเห็นหญิงสาวตาคมโตยืนมองอยู่ไกลๆ ยิ้มหวาน เหมือนครั้งยังมีชีวิต และถ้าคุณเผลอเรียกชื่อเธอว่า พิมพาในความมืด บางที เธออาจตามคุณกลับไป ไม่ใช่ในร่างของเธอ แต่ในร่างของคนที่คุณรักที่สุด
คุณอยากให้ผมลองต่อยอดตอนจบ ไปในแนวคนเล่าเรื่องคือผู้ที่ถูกพิมพาสิงอยู่แบบหักมุมสุดๆไหมครับ คุณฟังเรื่องนี้มาจนถึงตอนจบแล้ว ตำนานผีปอบพิมพา ที่สืบต่อจากหญิงสาว ไปยังเด็กหนุ่ม แล้วก็กระจายไปเรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุด แต่คุณ เคยสงสัยไหมว่า เรื่องทั้งหมดนี้ ใครเป็นคนเล่าให้คุณฟัง เสียงที่คุณกำลังได้ยินอยู่นี้ อาจไม่ใช่แค่เรื่องเล่า ไม่ใช่เพียงแค่ตำนาน แต่คือคำเตือน เพราะจริงๆ แล้ว ผมเองก็ไม่แน่ใจนักว่า ตอนนี้ ตัวผมยังเป็นผมคนเดิมอยู่หรือเปล่า บางคืน เวลาส่องกระจก ผมเห็นเงาผู้หญิงยืนยิ้มอยู่ข้างหลัง ดวงตาแดงก่ำเหมือนสัตว์ร้าย และทุกครั้งที่ผมพยายามจะหันไปดู เธอก็หายไป แต่พอหันกลับมา ริมฝีปากผมกลับเปื้อนเลือด ทั้งที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน ดังนั้น ถ้าคืนนี้คุณได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆแว่วเข้ามาในห้อง หรือเห็นเงาของผู้หญิงยืนอยู่ริมหน้าต่าง ก็อย่าเพิ่งตกใจไปนัก บางทีมันอาจเป็นผม ที่ไปยืนมองคุณอยู่ก็ได้